จ้ะตอนนี้ออมก็ได้ลงไป2 ถุงครึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะ เอาใส่ไอ้แปลงของดีนหรือว่าผักชีลาวนะ เพราะว่าเพิ่งลงเมล็ดเมื่อกี้นี่เองจ้ะ ก็เดี๋ยวจะเอาดินมาลงแปลงที่เราเพาะ ผักเคลนะคะคะน้าใบหยิกจ้ะ นี่ค่ะ หว่านไว้แบบนี้เลยพี่น้องนี่หว่าน เดี๋ยวเราก็เอาดิน เพาะปลูกมาทับแล้วก็รดน้ำค่ะ แปลงผักกาดหอมเราลงไว้แล้วนะละเอาดินทับไว้แล้วจะแปลงแรดิชด้วยนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ กวางตุ้ง ตรงนี้ก็ลงแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ ผักชีลาวนะคะ ส่วนหอมสองแปลงนี้เรารอดิน จากรัฐบาลนะคะ เขาจะเหมาะกับดินพวกนั้นมากกว่าจ้ะ หนูมาแล้วเหรอลูกหนูไปเที่ยวตรงไหนมาครับหืม โอ้ นั่นนะ FC ตามหาหนูอยู่ ในเมื่อเราตัวสั้นนะคะ การดึงสายยางไปรดน้ำ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ เราใช้ไม้เบาๆ ไม้ผูกนะ ผูกตรงช่วงปลายสายยางค่ะ มันก็ยื่นออกไปเท่ากับแขนของเรายาวขึ้นนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะตั้งเขาไว้แบบนี้ค่ะ เป็นสปริงเกอร์ เนี่ยค่ะ ทุกๆปีก็จะทำแบบนี้นะ มี FC หลายๆท่านบอก หัวไอ้เรืองจริงๆ <laughs> ใช้ตัวช่วยเพราะเราตัวเตี้ยจ้ะ อันนี้เราเริ่มจากการที่เรารดแปลงสตรอเบอรี่นะคะ ก็เลยได้ไอเดียแล้วคิดดูว่ามันยื่นไป โอ้โห ยาวกว่าแขนเราอีกนะคะเนี่ย เมตรกว่าค่ะ เพราะว่าสายยางเนี่ย เวลามันถูกแสงแดดแล้วมันอ่อนจ้ะ มันอ่อนตัว มันก็จะจับได้แค่ช่วงนี้นะคะ ทีนี้พอเรามีไม้ตัวเสริมปุ๊บ โห ดูค่ะพี่น้องดู แม่นาคสวีเดน <laughs> โอเคจ้ะ ตอนนี้ก็รดน้ำให้สดชื่นแล้ว น้ำก็เป็นน้ำบ่อน้ำบาดาลนะคะ พุ่งได้ประมาณนี้แหละค่ะ นี้ในเรือนกระจกนะคะ เราก็ฉีดไปตรงข้างๆฝาหน่อย เราไม่พุ่งใส่เม็ดมันมาก <laughs> นี่ค่ะ ปีนี้เราจะกวนไม่ให้ตุ่นเขามาแถวนี้นะ เราจะรบกวนตุ่น ทุกๆปีเรามีเก้าอี้ตั้งวางข้าวของเกะกะ เข้ายากออกยาก ตุ่นก็อาศัยอยู่เลยค่ะ โอเคละ โห ดูดินดำดีจังเลยจ้ะ มีความรู้สึกว่าผักจะมางามดีพี่น้องจ๋า โอ้ย สดชื่น หอมป้อมหรือว่าผักชีไทย แปลงข้างเรือนกระจกนี่ก็รดน้ำแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมารดดอกทิวลิปนะคะ ใช้มือยาวๆยื่นไปเลยค่ะ ดอกครูคุชสีม่วงสวยงามเลย เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ วันนี้เบ่งบานแบบสดชื่นมากๆ ไอเดียเล็กๆน้อยๆช่วยทุ่นแรงได้ เราไม่ต้องไปเหยียบย่ำต้นกล้าของพืชผักและดอกไม้ด้วยจ้ะ ด้านนู้นสวย ด้านนู้นกอใหญ่มาก เนี่ย โอ้ ดูค่ะ มาแบบว่าถี่เลยค่ะ เห็นแค่นี้ชื่นใจแล้วจ้ะทิวลิปเนี่ย ดูค่ะพี่น้อง เมื่อกี้เอาขยะไปทิ้ง แอบไปดูป่ากระเทียม ตะลึงเลยค่ะ ครูคุช มาสีม่วงสวยๆเลย ทิวลิปแต่ละกอละกอแบบว่ามันแน่นเลยค่ะ คิดดูว่าถ้าดอกเข้ามานี่จะขนาดไหน มาแอบดูน้องปลาจ้ะพี่น้อง เขาซ่อนอยู่ใต้แผงไผ่นะ เนี่ย เวลาเผลอๆเขาก็มุดลงไป แอบมาดูนะเขาจะซ่อนอยู่ใต้เนี่ยค่ะ เป็นที่หลบภัยหลบแดดหลบอะไรของเขาค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เขาใหม่ นี่คือต้นแก่ผักบุ้งฝรั่งนะคะ เป็นของปีก่อนนู้นนะคะ หอมจะทำหลังคาให้น้องปลาจ้ะ ยืนอาบแดดสักนิดนึง ทำไมหนาวจังเลย ทั้งที่มีแสงแดดจ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะมายืนทำอยู่ข้างๆสระว่ายน้ำจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้นแก่ผักบุ้งฝรั่งทำหลังคาให้น้องปลากันจ้าพี่น้อง เราก็ใช้เชือกปอถักๆนะคะ ให้เป็นติดกันแบบนี้นะคะ จากนี้เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องปลากันจ้าโอ้โห วันนี้ถึงแสงแดดแต่หนาวพี่น้องสั่นเลยค่ะเนี่ย สั่นเลยหนาวจริงๆลมแรง ดูค่ะ เราต้องดูว่าวนะคะ แต่ว่าวขึ้นสูงแบบนี้ลมแรง เสียงแหบเลยเพราะว่าพยายามที่จะทำให้มันเสร็จนะจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ปิดคลิปไม่ได้อีก อันนี้เราก็ถือง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ สามารถที่จะถักเอาเป็นกั้นนู่นนี่แบบว่าทำไอเดียกิ๊บเก๋ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเอาไปให้น้องปลากันก่อน <laughs> ข้าพเจ้าคางสั่นเลย ขี้เหร่ไปไหนเนี่ย <laughs> เออ ดูสิ คิดถึงตอนไพหญ้า ไพหญ้าคานะ ทัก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  นี่จะได้เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ไปเปลี่ยนงอบเป็นหมวกอุ่นนะคะ แล้วก็สวมเสื้ออุ่นเรียบร้อยจ้าพี่น้อง แหม เรานั่งอยู่บนนี้คิดว่าจะหลบหนาวได้ ก็คือทำอะไรก็มุ่งมั่นอยากจะทำให้มันเสร็จ แล้วก็ค่อยขยับที่อย่างเงี้ยค่ะ อ้าว นกว่าว นกว่าว บิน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  ฮะ ฮะ พ่อมาถามว่า What you do? โอ้ย แกเข้าไปตัดไม้ให้ แกบอกว่าถ้าผ่าตัดแล้วจะได้ไปเอาง่ายๆ หอมบอกว่าคุณนอนแค่คืนเดียวเอง เขาบอกว่าก็หลังจากผ่าตัดล่ะ เตรียม เตรียม แกไปดูรางขององุ่นให้ค่ะ มันผุ รดน้ำแล้วน้ำมันไหล แกก็ไปดูให้ แต่ว่าเดี๋ยวหอมจะเอาไอ้แผงเนี่ยไปกั้นให้น้องปลาก่อน จะให้มันเสร็จซะในคลิปเดียว ตามพ่อไปละ คิดเหล มีนก มีแมว <laughs> มีเจ้าของสวน โอ้ คุณครับ คิดเหลมาดูแลน้องปลาอยู่ตรงนี้นะครับ คุณมาอยู่เป็นเพื่อนแม่ แม่กำลังจะทำหลังคาใหม่ให้น้องปลาครับ <laughs> หาอะไรครับ คิดเหลหาอะไรครับ โอ้ย เย็นฟันพี่น้องจ๋า ระฆังดังอังงัง ระฆังดังอังงัง อู้ หนาวไหมคิดเหล นอนแท่นหินอย่างดีเลย แม่เตรียมไว้ให้เนี่ย น้องปลาได้หลังคาใหม่แล้ว น้ำสะอาดแล้วครับคุณคุณ เรียบร้อยนะคะ หนึ่งงานศิลปะ งานศิลปะไม่จำเป็นต้องสวยงามค่ะ เอาใช้ได้แล้วก็กิ๊บเก๋ กิ๊บเก๋ กิ๊บเก๋ แม่ไปไหนหนูก็ตาม ขี้เหร่เอ้ย น่ารักจังเลยลูก พ่อก็เดินวนไปวนมา เตรียมอุปกรณ์ จะไปตักดินกับลูกชายพรุ่งนี้ค่ะ เก็บใบไม้แห้งออกนะคะ บรรยากาศดีสุดยอดจ้ะ อบอุ่นกับคุณพ่อคุณลูกเดินวนไปวนมาอยู่ในสวนนี้พี่น้อง ก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวพาพี่น้องมาฟินๆกับบรรยากาศล้อมรอบ แล้วก็ดอกไม้สวยๆจ้ะ ดอกครูคุชของเราเริ่มจะหุบแล้วนะคะ เพราะว่าพลบค่ำแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก็ยังมองเห็นความสวยงามของเขาอยู่นะคะ สีม่วงอ่อนๆจ้ะ อีกไม่นานก็คงจะมีหลายดอกนะ เห็นไหมคะ สดชื่นกับทิวลิปนี่แหละพี่น้องจ๋า อีกไม่นานเกินรอนะคะ วันนี้เราก็ได้ดูแลรดน้ำ ดึงหญ้าออกบางส่วนนะคะ นางมาแต่ละกอละกอพี่น้องเอ้ย สดชื่นแท้ๆ ดอกไม้สีหวานๆของเรานะคะ ปีนี้มาสวยนะ ปีที่แล้วไม่ได้ชมขนาดนี้ พี่น้องดูค่ะ โห เก็บภาพบรรยากาศก่อนที่เขาจะร่วงโรยไปนะ โอ้ย อยู่ตรงแปลงหัวแก่นตะวันนะคะต้นนี้ มีสี่ต้นนะคะ สี่ต้น จากตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ โอ้ สวยงาม อันนี้อีกพุ่มหนึ่ง พุ่มนี้ต้นใหญ่แล้วก็ห่างหน่อยจ้ะ สโนว์ดรอปของเรานะคะ ใกล้จะวายแล้วพี่น้องจ๋า นี่ เริ่มมีเม็ดเขียวๆ แล้วจ้ะ ใกล้จะหมดฤดูกาลของเขาแล้ว ดอกรารารัตเริ่มบานแล้วนะจ๊ะพี่น้อง นี่วันนี้ได้น้ำเข้าไปสดชื่นเลยจ้า ดารารัตน์หรือว่าโพธิ์ลินยานะคะ วันนี้น่าจะเป็นการบานวันแรกจ้ะ เขาบานต้อนรับเทศกาลกินไข่หรือว่าวันอีสเตอร์นะคะ เป็นดอกไม้ในเทศกาลนั้นค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนนะจ๊ะ ไฮยาซินจ้ะ เริ่มมาแล้วพี่น้อง เห็นไหม ตูมๆ กลางๆ นั่นคือดอกเขานะ แล้วก็กอนี้พี่น้องเขาจะมาสวยมากเนี่ย เล็กๆ เนี่ย เขาจะดอกมาก่อนเลยจ้ะ อู้ ว้าว นกหนูปูปีก สวนเราก็จะโรแมนติกกับเจ้านกว่าวนี่แหละ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันในมุมนี้พี่น้อง <laughs> ไฮไลท์ของเราก็คือ ได้ต้นแก่ของผักบุ้งฝรั่งทำหลังคาให้น้องปลาค่ะ โห สวยมากเลย สวยมากเลยครับพี่เหล โอ้ ดูสิเนี่ย นกใหญ่ไม่กล้าเข้ามากินน้องปลาเลย มีพี่แมวใจดี นอนเฝ้าบ่อปลาให้น้องเนี่ย เห็นมุมนี้ทีไรแล้วชื่นใจมีความสุขมากๆ พี่น้อง ได้ทำบ่อปลาให้น้องใหม่ ได้ทำหลังคาให้น้องใหม่จ้ะ ภูมิใจกับพี่ขี้เหร่ก็นั่งเฝ้าน้องอยู่ตรงนี้นะคะ ภาพนี้สวย ไฮไลท์ของเราก็คือบ่อปลานี่แหละจ้ะ ในรั้วในสวนนะ เย็นสบายสดชื่น ผ่อนคลายจ้ะ ความสุขไม่มีซื้อขายพี่น้อง อยากได้ต้องหาเองค่ะ หาพบแล้วก็อยากแบ่งปันนะคะ นี่ก็คือวิถีชีวิตของคนต่างแดน แม่บ้านสวีเดนจ้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้หลายคนมีความสุขไปด้วยนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ แม่หอมแล้วก็เจ้าคินเหลพ่อแลมโบ้ไปก่อน เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ